สวัสดีครับ ผมหนุ่มวิชาญเสนาชาครับ วันนี้มาในฐานะของนายแบบนะครับผมกับ brand ambassador นะครับ Nana Galaxy M Online นะครับผมก็หลังจากที่นะครับผมรับได้รับประทานนะครับ Nana Galaxy M Online นะครับเข้าไปนะฮะระบบของการไหลเวียนของเลือดนะครับดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่งผล ไปถึงนะฮะการฟิตออกกำลังกายนั้นนะฮะเพิ่มพละกำลังนะครับ ของกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงนะครับทำให้เรานะครับรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่านะครับ ดู รู้สึกสบายรู้สึก คึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็นะฮะ ส่งผลไปถึงนะครับ สุขภาพนะครับโดยรวมของท่านชายอีกด้วยนะครับผมนะฮะท่านไหนนะครับสนใจนะครับติดต่อได้ที่นะครับ Nana Inter Corporation นะครับผม Nana Galaxy M Online ครับ